ฮึ ละอุ้ยเอา ต่อเล่นบวกโอ้โห เอ้ย
นี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยใครที่กำลังมองหา ID เทพราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการซื้อขาย ID คุ้มค่าปลอดภัยต้องที่นี่เลยโดยพ่อค้ามืออาชีพผ่านการซื้อขายมามากกว่า 1,000 ครั้งบริการรับ PC แถมยังมีบริการโอน M ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามกับกิจกรรมใหม่ครับ New Generation Hero นั่นเองครับแม่ขยันทำกิจกรรมออกมาซะเหลือเกินนะก็พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมคุณมินนี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เป็นนักแข่งที่ลงแข่งเส้นสนามครั้งแรกนั่นเองนะครับวันนี้เราก็กิจกรรมใหม่คุณมีคิดว่าจัดเท่าไหร่ดีครับ
โอ้จับไปสี่เลยไหม
400อ่ะ
พันดิฮะแม่
4,000 โอจัดไปครับก็เดี๋ยวไปดูกิจกรรมนี้ก่อนเขาบอกว่าให้เอารางวัลที่ไม่ต้องการออกไปแต่ว่าเราจะเอากิจกรรมแบบว่าเซต B แล้วมันก็จะมีเหมือนเดิมครับเซตบล็อก1บล็อก2ถ้าบล็อก2มันก็จะแบบว่าให้ใช้เหรียญเยอะขึ้น ถ้าแรกครบก็มีรับรางวัลเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องติดหนึ่งในนี้ให้ได้
ติดอยู่แล้วนะฮะ
เพื่อให้เป็นการเสียเวลาแลกเปลี่ยนเนี่ยฮะแลกสูงสุดโอ้โห437เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า
Okay.
the best เลยก็ว่าได้นะฮะเราโอ้นี่เราได้ถึงบวก8เลยนะคุณมิน
โอ้โหบวกการันตีบวก8เลยใช่ไหมฮะ
การันตีบวก8เลยฮะเราก็รับไปก่อนนะครับผมแล้วก็อันไหนที่เขาบอกว่าอันไหนไม่เอาให้ติ๊กออก คุณยืนยันที่จะคัดออกไปแล้วมึงอ่ะงั้นเรานี่ออกทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
คือเอาง่ายๆคือเซต1เซต2ให้เอาออกอย่างละใบ โอเคงั้นเราก็โฟเลยเอาทีละ10
โอ้
ครั้งก่อน test ดี แต่เราก็ไม่รู้หรอกคุณมินคุณมินกดลองคุณมินกดบ้างดิ
เอาเท่าไหร่ดีฮะ
100 ไปเลยฮะ
โอ้ไปครับ
เฮ้ยอุ้ยบวก8มานะ
เฮ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยบวก8มานะคุณมิน
มาแล้วมาแล้ว
บวก8มานะครับ ป้าบ โอ้ไอคอน108ก็มาเฮ้ยมันไม่ธรรมดานะครับคุณมิน
เฮ้ยเอาได้เลยเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยโอ้
โอ้104นะบวก5
ก็ถือว่าใช้ได้อ๋อนี่ไงกันนี่เอา
เฮ้ย โอ้โห
ที่20ก่อน20ก่อนเผื่อมันมาโอ้ยไม่มาหรอกไอ้น้องเอ้ย ตาคุณมีบ้างครับ 4,000 ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันไม่มาไอ้นะขอดูรางวัลพิเศษข้างล่างดิโอ้นี่ไงรางวัลพิเศษเราได้มา3เลยอ่ะป้าบโอ้ ครบเซตครบเซตครับโอเคนี่ไงแล้วก็คัดออกอีกเหมือนเดิมครับนี่ไปไกลไปไกลไปไกลอ๋อมันเล่นอย่างนี้คุณมิน
ได้เมื่อกี้เราได้ครบเซตเลยนะ
ครบเซตครบเซตตอนนี้คือเราแบบว่าโนหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
โนหนึ่งอ่ะคุณมินไปดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ครับมาดูกันบ้างว่าวันนี้เรามี 15,000 ล้านคุณมิน
โอ้โหมาดูว่ามันจะได้สักกี่ M นะเฉพาะเงินเฉยๆนะครับ
เอาเฉพาะเงินเฉพาะเงินเลยนะ จาก 15,000 คุณมิน
โอ้โห
ขึ้นมา 22,000 รวยดิครับนี่เราไปดูการ์ดนักเตะกันก่อนโอ้โหรู้สึกว่าเยอะเหลือเกินบอก8เยอะเหลือเกินคุณมินผมว่าเราเอาการ์ดใบนี้ก่อนเลย
เรียบร้อย เอาก่อนเลย
ขอเป็นชิโนร่าคุณมินแพงสุด
เอาแพงสุดใช่ไหม
จิโนร่าริมเส้นฝั่งซ้าย มาเป็นโอ้โหไม่น่าใช่แล้วล่ะฮะโอ้โหประเทศอย่างนี้กองหน้า โอ้โหเจเจเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเล่นะฮะมาเจเจโอโคชาอะไรล่ะไป โอ้ยใบไหนที่มันเยอะเราไม่เอาคุณมิน ใบนี้ก่อนคุณคนละใบกับผมดีกว่ามา
จัดไป ไปฮะ
ไปฮะBTB นี่มี10อุ้ยเบอร์10บวก5นี่อาจจะแพงโอ้เยอะแล้ว มาเตอุสปะเนี่ย โอ้ 2,000 ล้านคุณมิน
น่านึกว่าอานู
เทนเลสนอันโนอีกหนึ่งใบโชว์เข้าไปดิไอ้หนูEB โอ้โหไม่แพงดิ EBS น่ะ
โอ้แกเลยเไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ด้วยแรมซี่เนี่ยโอ้โหละโอ้พอๆกันพอๆกัน
ได้อยู่นะ
ได้เติมใหม่อะดิฮะรออะไรล่ะเฮ้ยนี่ดาบ20คุณมิน
เนี่ยจัดเลย
5แรมตี้แพงสุดหรอคุณกับผมคนละใบมา
จัดไปครับผม
สมิธโลเคยเปิดได้แล้ววิซูจูเนียเคยเปิดได้แล้วขอแรมตี้แล้วกัน
เอาแรมตี้ดีกว่าไปครับ
มา ไม่ต้องลุ้นหรอกมันพันกว่าล้านอะ แต่มันบวก5ไงเฮ้ยแล้วเป็น โอ้โหใครครับเนี่ย ชาไอซา
2,800 ล้าน
ตาผมบ้างล่ะฮะแรมตี้บวก5โชว์เข้าไปไอ้หนู ปรึอุ้ยเบอร์9นะ เฮ้ยนูเนส ช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีนะฮะโอ้โห ข่าวสะเทือนวงการเลยฮะนูเนสนูเยสผมให้สิทธิ์คุณนี่ ไอคอนนะคุณมิน
อยากได้ใครฮะ
ขออองลีมา
ขออองลีดีกว่านายไม่เอาละ
ผมไม่เอาละอานายชอบยืนกลางสนามคุณมินผมไม่โอเคเลยฮะ
อองลี จัดไปครับ
ปอมปอมปอมปรำปอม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 ปรำปอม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 ปรำเฮ้ยสูงสูงยาวๆเฮ้ย โอ้โหจอร์ด โอ้โหจอร์ด โอ้แขนยาวเรามาเราดีใจแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โห
ว่าโอ้แล้วเป็นโอ้โหเราเป็นจอร์ดมาทำไมจอร์ดเดี๋ยวผมขอใบนี้แล้วกันคุณมิน
โอเค
ปืบอองลีมา
เฮ้ย
เอ้ยรองเท้าสี เบอร์10อุ้ยเอ้าชาวมงกุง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 ไหนมาโกมเราสลับรับปั๊บปั๊บปั๊บรับรับปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยชาวมงกุลมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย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 ไอ้การ106เนี่ย
เฮ้ยแล้วโอ้โห
โอ้ ปุ้ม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 โอ้โหชาวมงกุลนะ
สุดจัดเลยว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่แล้วเป็นเงี้ยมีแววคุ้มแล้วล่ะครั้งนี้เอ้ยบวก5ถึงบวก8คุณมินผมขอโฟลก่อน
จัดไปฮะ
เอาตัวกากๆมา ขู่ไป
ขู่ไป
ขู่ไปนี่กูเติมคนแรกๆเลยนะ GM เบอร์10หุยประเทศอะไรวะ
โอ้
ไปโอ้โหปันดีบปันดีบใคร โอ้โห เฮีย
เอาจัดไปครับผม
ขอบวก 8พี่มิน
บวก8บวก8
บวก8นะ อ่ะโอ้โห เบอร์ โอ้โหประเทศโซคาติส
โซกติส
บวก
บวก
6เอากล้วยไปโอ้โหนี่กูเติมแรกๆเลยนะเนี่ยโอ้โหแอบเมียเติมเกมของเราผมขอบวก8คุณมิน
อยากได้ใครฮะอยากได้ใคร
ขอเป็น ซัวเรส22 TY บวก8นะ
จัดไปครับผม
ได้เลยไหมตัวนี้
ได้เลย
โอ้โหปีอัพเบอร์ 2 ฮึ
เดี๋ยวจะเล่นใส่เบอร์ 2 จ้ะ
ดูใครเนี่ยคัด drop
โอ้โห
มึง drop ไปเหอะมึงอ่ะไอ้สัสโอ้โหอะไรเนี่ยขอเป็น โดอ้วน MC บวก8ค่าได้ก็ดี <laughs> จัดไป เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้เบอร์16ใครครับเนี่ยโอโปแลนด์ด้วย
เขาคือใครครับ
เฮอร์คอฟกี้มะเนี่ยโอ้กูว่าแล้วบวก7มึงกักทำไม ฮะ โอ้ยบวก8กูมันจะตายไหมเฮ้ยเราเหลือบวก8กี่ใบเฮ้ยเหลือโอ้
โอ้
เฮ้ยเหลือโอ้ยวากิวฟันไดแล้วกันมาเอาเข้าทงเข้าทีมนะ เฮ้ยเอาโอ
โอ้
เทรนนะเทรนโอ้ยเรา
้
แดงๆมานี่กูนึกว่าให้ฟันไดกูมาแล้วจังหวะนี้ ก็ช่วงนี้ก็ฟอร์มข้างร้อนแรงอยู่สำหรับเจ้าเทนอเล็กซานเดอร์อาร์นะ
เฮไม่รอเลย
เฮรอนโอ้8ใบนี่เดี๋ยวเราเปิดเคลียร์ก่อนเปิดเคลียร์ก่อนมันอาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรนะเนี้ย โอ้ปีแคปเบอร์อุ้ยนี่มาเหรออุ้ยไม่ใช่
อามิด
โรลิเกสบวก5ถือว่ามีรอยสักนะครับจำรอยสักเขาได้นะครับแล้วที่เหลือเป็นใครล่ะเนี่ย โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเก็บกัวเดลล่านี่มาตลอดเลย <laughs> มาตลอดเลยกัวเดลล่ามาตลอดเลยเฮ้ยนี่อ้าวเราพลาดได้ยังไงการ์ดแบบนี้คุณมิน
นั่น
ronaldo มันไก่ไปไม่เอา
จัดไป
ฮาแลนด์มา ฮาแลนด์ฮาแลนด์ โอ้พี่หลุยอีกแล้วหรือหลุยอีกแล้วหรือนี่คุณดีใจเหมือนคุณไม่รู้ราคานะพี่หลุยมันไม่แพงคุณมิน
เฮ้ย เอาละ
โอ้นี่คุณเฮ้ยเฮ้ยทำไมโอ้คุณเฮ้ยคุณเฮ้ย
อุตส่าห์เห็นอันนึงตรงนี้สีแดง
ไปนี้ ขออย่างเดียว
คือ
ไม่เอาลูดิเกอร์ ไม่เอาจอร์จินโญ่ไม่เอาอะไรเลย เลวานกับ เดอะบุยมา เฮ้ย โอ้โหจอร์จินกูพูดยังไม่ทันขาดคำ โอ้ย เฮ้ย มาทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยคนละใบคนละใบคนละใบมิน
จัดไปครับจัดไปครับ
ผมให้คุณก่อนคุณเล็งปีไหนไว้
ผมก็ต้องเอา 21ไปครับ
21 สีเหลือง นี่โอ้โห แล้วเบอร์เยอะซะด้วยเยอรมนีแดกเลอร์ตอริโกรสโอ้โห ไอตัวนี้เคยใช้ตอนก่อนบอกห้ามันเก่งนะเว้ยแต่เรามันไม่ได้ใช้ตัวนี้ดิ มาละ
อ่า
ทีเด็ดของเราละ คุณมีครับคุณขอให้ได้21 NG ไหมครับ
ขอได้21 NG ครับ
ปู นี่ไปฮะ21 NG มา เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่เห็นเหลืองๆอังกฤษ
อะไรวะ
CM ฟิลโฟเดนเหรอโอ้โหโฟเดนโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แพงอยู่นะ
เฮ้ยแต่มันไม่เป็น21วะ
เออ
โอ้ถ้าเป็น21นี้ได้เสียนะคุณมินครับ
โอ้แต่30,000 M ก็
ก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะฮะแล้วเลยไม่กี่ใบคุณมินขอเปิดทิ้งไม่ว่าเผื่อปล่อยทิ้งไม่ว่า22
เอาเลยฮะ
HR มาบวก5มาชิโนร่ามา BTB โป
เบเบ้
เบเบ้โอ้ เบเบ้
เออ
อะไรครับเนี่ย เอ้ยใบนี้ขอจำๆดิขอแบบเอ้ยแต่ 4,000 ถือว่าคุ้มนะรอบเนี้ยคือคุ้มเลยอ่ะ
โหคุ้มมาก
คือไม่มันแล้วแต่คนด้วยคุณมีบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยอันนี้มันแบบสกอตติส
อ่า
บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยเติม 4,000 มันควรได้เป็นแสนล้านหรือเปล่าพี่มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยกูเปิดได้แค่นี้กูพอใจแล้ว
แล้วแต่
เนชานี่ครั้งแรกที่เราเปิดได้เลยนะคุณมิน
โอ้โหเกาหลีมาเลย
ไอพวกนี้ก็เป็นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเปิดอันนี้เผื่อมันได้บวก5คุณมินไปครับ โอ้ตอนได้ฟิโฟเดนนะฟิโฟเดนเนี่ยสีเหลืองๆแบบนี้มันไม่มานะคุณมินตอนไอกาบวก8เมื่อกี้
ใช่ไหม
เอ้ย
โรดิโก้โอ้แอนโทนีมา
โอเอลแอนโทนีเดียล่าดราม่ามาแล้วพี่อ่านผิดมันไม่ได้ชื่อแอนโทนีอ้าว
เออ โอ้เอเซ่เอเซ่
เอสอ๋อเคเซ่อ๋อที่เป็นกองหน้ามาดริดมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่นั่นคุณเล่นอะไรครับเนี่ยปีแคปอุ้ยขาตันๆอย่างนี้ อุ้ยโครเอเชียเหรอเนี่ย วิดิก โอ้โหหน้าเหมือนนักแสดงเทอร์มินาเตอร์ไหมมิน
ใช่ไหม
โอ้โหวิดิก
เซอร์เบียเซอร์เบียเซอร์เบียเออเซอร์เบียใช่ไหม
เซอร์เบีย มันจะมาโคแอดเนี่ยนะมีดราม่าอีกนี่ดราม่าอีกไอพี่มันโคแอดไม่ใช่เซอร์เบียขออภัย
เดี๋ยว
BTB แรกเดียวเบอร์8อิตาลี บัตฟังโก้มิน ฟังโก้คือเห็นหน้ามันก็แบบไม่ถูกโฉลกแล้วอะโอ้โหแล้วชักโปเอ้ยไอตัวนี้นี่มีข่าว liverpool นะชักโปเนี่ย
โอ้ เอ๊ะ
เจอกูชักปักเดี๋ยว รอดูโอ้โหอีเบียครับ ฮึ ละโอ้ยเอา ต่อเล่นบวกโอ้ เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยคุณมินคุณตกใจไหมเนี่ย
ตกใจดิฮะ
เฮ้ยถือว่าได้อยู่แล้วมีเชอราปีเกด้วยโอ้โหเราเป็นตอนเล่นบวก5คุณมินเฮ้ยการนี้คือการที่เราไม่หวังแล้วนะ
ไม่หวังเลย
ไม่หวังเลยโอ้โหแล้วมาอย่างนี้เบอร์19อิตาลี <laughs> ทรงผมโอซัมบอต้าโอ้โหทรงผมแบบว่าเซอร์เอาง่ายๆเอาหนุ่มเซอร์แล้วกัน
โอ้เฮ้ย4,000คุ้มอยู่นะ
เฮ้ยคุ้มเดี๋ยวขออนุญาตไปดูแล้วกันนะฮะเราได้มา 22,000 ใช่ไหมพี่มิน 22,000เดี๋ยวบวกกันนะ22กับ3อาตีซะ3นะเป็น 52,000 74,000 74,000 96,000 96,000แสนกว่าคุณมิน
ใช่ครับ 52,000ครับ โอ้โห
โอ้ยแล้วแต่ละตัวก็คือแบบชาบุญกุลนี่คือขายได้เลยนะฮะโอ้โหสบายอ่ะสบายอ่ะพี่ว่าได้เป็นไงเกลือนตะ
โอ้ โอ้โห
โอ้ยไม่เกลือนนะไม่เกลือนนะตอเลสเกลือนตะเกลือนนะเฮ้ยขายได้ทุกตัวนี่มิน
ตั้งรับกันรัวๆ
โอ้โห คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสุลต่านนะโอ้รายการแอบเมียเติมเกมมาคุณมินคิดว่าเป็นไงครับ
โอ้ ยอดครับ
EP นี้คือ the best ไหมครับ
The best เลยไม่ดูคือพลาดเลย
เดี๋ยวเราไปดู แบบว่าอันนั้นนิดนึงครับว่าเราแบบว่าขึ้นแท่นแบบว่าความสำเร็จหรือยังฮะโอ้
โอ้โห
โหที่หนึ่ง โอ้โหมันแบบมันโฟล์จัดนะครับน้องๆ โอ้ใครอาจจะบอกว่าพี่มันได้น้อยอ้าวแต่กูคุ้มกูอ้าวโอเคงั้นขอบคุณทุกคนมากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะสำหรับรายการแอบเมียเติมเกมนะฮะเติมกันอยู่2คนนี่นะคุณผู้ชมนะก็ใครที่อยากให้คอมเมนต์แบบว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูกันว่าพี่ลองทำนั่นทำนี้ลองคอมเมนต์ดูกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เติมเกม EP หน้าบาย
บายบาย